หุ้นไทยนะคะในช่วงบ่ายนี้แนวโน้มถึงเวลาที่จะมีแรงเทขายทำกำไรไหมต้องไปพูดคุยกันนะคะอยู่ในสายกับเราค่ะผู้จัดการฝ่ายวิจัยจากบล.บัวหลวงคุณวิกิต ธีรวรรณรัตน์ค่ะคุณวิกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะดูภาพตลาดหุ้นไทยค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะแนวโน้มบ่ายนี้นี่น่าจะขึ้นต่อหรือว่าน่าจะมีแรงเทขายออกมาคะ
ก็คงยืนบวกอยู่แถวนี้แหละนะครับ ก็
ค่ะ
ตลาดเองถ้าดูจากระดับของดัชนีนะครับ มันก็คงจะแกว่งอยู่ในกรอบแนวต้าน 1,500 นะครับ แนวรับ 1,470 นะครับ ในภาคบ่าย การแกว่งตัวเนี่ยผมคงจะเลือกเก็งกำไรเป็นรายตัวไปนะครับ แล้วก็ถ้าเรามองกันในเชิงของตัวกลยุทธ์ที่มองเกินจาก
ค่ะ
1 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับ ณ ระดับตัวของดัชนีหรือว่าตลาดหุ้นที่ขึ้นมา ในตรงจุดเนี้ยนะครับ ขึ้นไปจนถึง 1,500 หรือเกินกว่านั้นขึ้นไปเนี่ยผมแนะนำในเรื่องของการทยอยล็อกกำไรนะครับ แต่ว่าวันนี้คงยังไม่ได้ลงหรอก
ค่ะ
วันนี้ก็คงจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบอย่างที่เรียนนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยที่ต้องติดตามกันเนี่ย ผมว่าในเรื่องของตัวความเสี่ยงหลักๆของตลาดมันดูจะคลี่คลายไปหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวอเมริกานะครับ ก็เป็นการซื้อเวลาไประยะหนึ่งนะครับตัวเลขเศรษฐกิจของจีนที่ออกมาในเช้านี้ก็ถือว่าดีตามที่ตลาดคาดนะครับ ก็คงไม่ได้มีอะไรเป็นเรื่องที่ใหม่ครับ แล้วก็
ค่ะ
ในเชิงของการ trading เนี่ยน่าจะทำได้อยู่นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีข่าวลบอะไรในช่วงนี้ด้วย แม้ว่านะครับในส่วนของการคงพรบมั่นคงต่อไปนะครับ จนถึงพฤศจิกเลย ผมว่ามันก็คงไม่ได้มี impact อะไรกับตลาดหุ้นอยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวการเมืองอย่างตอนนี้ยังไม่มีอะไรใหม่ครับ จะมีก็คงจะรอในเรื่องของตัวคดีเขาพระวิหารเลยทีเดียวนะครับ เรื่องนั้นน่าจะเป็นประเด็นที่อาจจะ จุดในเรื่องของตัวกระแสของการชุมนุมขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ในช่วงต้นพฤศจิกแต่ว่าณตรงนี้เองเนี่ยยังไม่ได้มีประเด็นอะไรใหม่ครับ แล้วก็แนะนำในเรื่องของการเก็งกำไรไปต่อละกันนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของการเก็งกำไรอาจจะลดสัดส่วนของเม็ดเงินลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าผมมองในเรื่องของการแรลลี่ขึ้นไปจากนี้เนี่ยนะครับ มันจะเริ่มมี upside ที่ถูกจำกัดลงนะครับในส่วนของตัวหุ้นหรือว่า sector เด่นนะครับเราจะมองกันในเรื่องของตัวกลุ่มที่น่าจะเป็นพวกหุ้นวัฏจักรนะครับ หรือว่า cyclical stock มากกว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์หรือว่ากลุ่มบ้านนะครับในรอบนี้
ค่ะ ค่ะ ดูอย่างนี้แล้วถ้าหากเก็งกำไรได้นะคะจังหวะของการเก็งกำไรแล้วก็หุ้นเด่นนี่ทางบล.บัวหลวงแนะนำเป็นตัวไหนคะ
ในเชิงของการ trading นะครับแน่นอนนะครับ วันนี้ที่เราแนะนำตั้งแต่เช้าเนี่ยแล้วก็ยังคงขึ้นอยู่ก็คือตัวของ True นะครับประเด็นที่เป็นด้านบวกเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็พอจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ กับในเรื่องของการ ขายกองทุนอินฟราฟันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าออกได้เนี่ยมันจะพลิกธุรกิจของ True ขึ้นมาแบบ turnaround เลยนะครับ ก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีการขยับขึ้นนะครับ เนื่องมาจากว่าในส่วนของการออกขายกองนะครับโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้มันน่าจะทำได้เร็วกว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์กันนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นหุ้นที่มีข่าวบวกเชิงด้านบวกนะครับหนุนราคาหุ้นอยู่ก็น่าจะพอที่จะ
ค่ะ
trading ได้อยู่นะครับ
ค่ะ trading กรอบยังไงคะสำหรับตัวของ True
ข้างบนแนวต้านนะครับ บ่ายนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 10 บาทนะครับแล้วก็
ค่ะ
10 บาท 20 นะครับ ส่วนแนวรับก็จะอยู่ที่ ในโซนของตัว9บาท70นะครับอันนี้ก็คงจะแนะนำในเชิงของการเก็งกำไรระยะสั้นไปละกันนะครับ
ค่ะ การเก็งกำไรระยะสั้น แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวราคาหุ้นตัวนี้ณจุดที่ใกล้จะถึง2หลักนี่ถือว่าแพงหรือยังคะ
ก็รอจังหวะแล้วกันครับอ่อนตัวลงมาเราค่อยมาซื้อใหม่ถ้าจะมองกันในภาพของตัวระยะยาวขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับเพราะอย่างที่เรียนครับว่า
ค่ะ
พอการขายโครงสร้างกองทุนโครงสร้างพื้นฐานได้เนี่ยธุรกิจมันจะพลิกเลยนะครับแล้วก็จะทำให้ในเรื่องของตัวส่วนทุนเนี่ยหรือว่าตัวของ equity ที่กลัวกันว่าจะติดลบเนี่ยมันจะพลิกกลับมาดีขึ้นทันทีนะครับ
ค่ะช่วงนี้จังหวะของการเลือกหุ้นในระยะกลางระยะยาวหน่อยถ้าเราจะสะสมช่วงเซ็ตย่อเราต้องเลือกหุ้นที่ laggard กว่าตลาดหรือเปล่าคะ
อย่างที่เรียนในตอนต้นนะครับถ้าดัชนีย่อนะครับผมจะเลือกหุ้นในกลุ่ม Cyclical Stock ก่อนนะครับตัวที่ดูแล้ว
ค่ะ
downside ไม่เยอะก็อย่างเช่นตัวของปตท.นะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มทยอยสะสมไปได้นะครับ downside คงไม่ได้หลุดจากตรง310เพราะฉะนั้นโซน320ลงมาจนถึง310เนี่ย10บาทในส่วนเนี้ยนะครับก็เริ่มทยอยรับไปนะครับก็อาจจะเป็น
ค่ะ
แนะนำในเชิงของตัวหุ้น Cyclical ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ในส่วนของตัวหุ้นเก็งกำไรในเชิงของการ มองนะครับถ้าดัชนีมันย่อลงมาแรงนะครับหรือว่ามีการปรับฐานลงมาบ้างนะครับหุ้นที่ผมมองเนี่ยก็อาจจะเน้นในกลุ่มที่ มีการเก็งกำไรสูงนิดนึงแต่ว่ามันจะมีในเรื่องของตัวพื้นฐานรองรับก็อย่างเช่นตัวของ
ค่ะ
True เป็นต้นนะครับก็ยังคง แนะนำเป็นเลือกลงทุนเป็นรายตัวไปแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างตัวของ AI เองคุณวิกิตก็เคยแนะนำใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะตัวนี้ถึงเวลาขายได้ยังคะ
ในเชิงของการเก็งกำไรในหุ้นตัวนี้เทคนิคเพิ่งจะเบรกขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับถือไปก่อนละกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
ในเชิงของตัวพื้นฐานก็ต้องเรียนว่ามันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกนะครับในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
กำไรทุกอย่างก็ทำได้เหมือนเดิมธุรกิจลูกโซ่ไฟฟ้ามันก็ขายได้เหมือนเดิมนะครับธุรกิจก็ ขึ้นไม่ได้ขึ้นขึ้นลงลงผันผวนด้วยนะครับรายได้ก็ค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วก็นิ่งๆแต่ว่าช่วงนี้ราคาหุ้นที่มีการขยับขึ้นมาเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมาจากในเรื่องของการ
ค่ะ
เอาบริษัทลูกนะครับที่ชื่อว่า AIE เนี่ยเข้าตลาดนะครับตอนนี้ก็คงจะอยู่ในระหว่างของการ ทำ เป็นลักษณะของการทำตรวจสอบนะครับจากทางกลต.แล้วก็ทางตลาดหลักทรัพย์เพื่อเตรียมตัวที่จะเข้าตลาดนะครับอันนี้ก็เมื่อมีความชัดเจนว่าเข้าตลาดได้เนี่ยแน่นอนในเรื่องของตัวสิทธิ์นะครับในการได้ลูกหุ้นนะครับหรือว่าหุ้น
ค่ะ
IPO ตรงนี้มันก็จะน่าจะทำให้ราคาหุ้นมีการขยับขึ้นอีกประเด็นหนึ่งก็คือหลังจากการขายตัว IPO ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีเงินพิเศษเข้ามาเป็นกำไร
ค่ะ
นะครับทางบริษัทเองก็อาจจะมีการจ่ายมาเป็นปันผลพิเศษนะครับเพราะว่าไม่ได้มีความต้องการเงินลงทุนอะไรเพิ่มเติมสำหรับตัวบริษัทแม่นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของตัวบริษัทลูกพอได้เงินไปก็คงจะไปขยายกิจการเพิ่มเติมแล้วก็ในเรื่องของตัวธุรกิจที่อยู่ ภายใต้บริษัทลูกเนี่ยก็คือตัวของคลังน้ำมันสำรองนะครับก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่จะมาเอาออกมาขายเป็น infra fund ในอนาคตนะครับอันนี้ก็ ยังเหมือนเดิมนะฮะพื้นฐานไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับราคาหุ้นก็ยังสามารถที่จะซื้อสะสมไปต่อได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่มีอยู่นี่คือถือต่อได้คนที่ไม่มีก็ซื้อสะสมได้ใช่ไหมคะ
ถ้าคนที่ไม่มีเนี่ยนะครับก็อย่างที่เรียนถ้าตลาดย่อนะครับหุ้นตัวนี้ก็ยังเป็นทางเลือกได้เหมือนกันในการเลือกซื้อหุ้นที่ไม่เกี่ยวกับตลาดมากนักแล้วก็พื้นฐานเองก็รองรับนะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้คุณวิกิตแนะนำนักลงทุนให้ปรับตัวในช่วงตลาดหุ้นผันผวนช่วงนี้หน่อยค่ะ
แนะนำว่าการแรลลี่ขึ้นมาต่อจากนี้นะครับก็เริ่มมองหาจังหวะในการกระชับพอร์ตเอาไว้บ้างนะครับลดสัดส่วนของการเก็งกำไรเอาไว้บ้างนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนึ่งถ้าตลาดขึ้นต่อนะครับแล้วผมมองผิดนะครับจะได้มีเงินมารอซื้อจะได้มีเงินมาซื้อได้อีกนะครับหรือว่าเราค่อยกลับมา
ค่ะ
follow buy ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันลงมาจริงเนี่ยเราจะได้มีเงินมารอซื้อข้างล่างครับจะได้ไม่ติดกับดักสภาพคล่องนะครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณวิกิตมากนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์นะคะมองว่าเซ็ตมีโอกาสที่จะขยับขึ้นต่อช่วงบ่ายนี้แนวโน้มก็น่าจะกรอบแกว่งตัวอยู่ในกรอบระดับนี้บวกลบนิดหน่อยนะคะจังหวะของการขยับขึ้นของเซ็ตเด็กในช่วงนี้มองเป็นจังหวะของการล็อกกำไรบ้างบางส่วนแต่ว่าบางส่วนก็ยังคงถือลงทุนต่อได้หุ้นเด่นแนะนำกันไปหลากหลายตัวนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับห้องรับแขก CEO ค่ะ